มาแล้วมาแล้วสวีดาสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork ครับเราอยู่ในเกม Division 2 กันครับวันนี้ 3 อีเวนต์ควบเลยครับมาดูกันครับ อีเวนต์แรกที่อยู่ๆเรายังเล่นไม่จบนะครับนั่นก็คือ Week LEague ครับสำหรับใครที่ยังเล่นติดอกติดใจอยู่นะครับเก็บดาวยังไม่ครบ 60 ดาวสีฟ้านะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสครับ เพียงแค่เข้าด่านก็ได้ครับเพราะว่าการยิงจุดอ่อนหรือว่าจะไปตามหา Black Tusk ที่เป็น Elite นั้นก็ยากครับเพียงแค่เราเข้าด่านสักด่านหนึ่งครับเราก็จะได้10 ดาวเลย เก็บรวบรวมกันก็จะครบ60พอดี ถัดมาก็อยู่ๆก็มาครับ Phoenix Down ครับภารกิจการเก็บชุดครับทุกๆครั้งนะครับที่เลเวลเราขึ้น จนครบ4ครั้งนะครับเราจะได้1กุญแจครับแล้วมาเปิดกล่องครับกล่องจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด38กล่องแต่พอดี สำหรับภารกิจนี้ผมทำไปแล้วครับ ก็แค่เปิดรับเลยงั้นมาดูกันครับว่าชุดนี้ Phoenix Down มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมเลื่อนหาให้ดูครับ นี่ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ชุดครับ Agent กาเซียครับ ถัดมา Agent แอน ถัดมา Agent ซัตตันครับ และก็สุดท้ายครับ Agent ฮอปสเตอร์ ถ้าเพื่อนๆเก็บครบนะครับ38ดอก เอา4คูณ ก็น่าจะ3 42อ่ะ ก็น่าจะประมาณ150กว่าเลเวลครับก็จะครบแล้วก็จะได้หน้ากาก กะโหลกลิงตัวนี้ครับ ต้องหามาสักหน่อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีระยะเวลาทั้งหมด3อาทิตย์ครับ สำหรับภารกิจนี้ค่อยๆฟาร์มเลเวลกันไป และก็ภารกิจสุดท้ายครับ Guardian Event นี้ 2 อาทิตย์ครับเก็บดาวแดงภารกิจนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์รายละเอียดด้านล่างไว้ให้นะครับสำหรับของเดิมใช้เหมือนกันครับอีเวนต์เหมือนเดิมครับเพื่อเป็นการรวบรัดตัดตอนนะจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4วันนะครับทำ2อาทิตย์สำหรับภารกิจวันแรกครับศัตรูของเราครับเวลาเขามาเป็นกลุ่มครับจะมีอยู่ตัวหนึ่งครับที่เป็นหัวเหลืองเลยจะเป็นรูปสัญลักษณ์ Guardian นี้แหละครับเราต้องยิงเข้าไปครับทั้งหมด200ตัวครับเมื่อเรายิงเขาได้เราก็จะได้ buff พิเศษครับปืนยิงเร็วขึ้นแรงขึ้นครับเอาไว้กำจัดศัตรูครับแขนเราก็จะเป็นสีเหลืองขึ้นมาครับยิงตัวอื่นๆอีก100ตัว ถัดมาก็ยิงจุดอ่อนครับ จุดอ่อนของ Guardian นะครับจำนวน 50 ครั้งนะครับ แค่ยิงนะครับไม่จำเป็นต้องทำให้เขาตาย ถัดมาก็จะเป็นเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เรากำจัด Guardian ไป Guardian ตายก็จะเกิดระเบิดระเบิดไปโดนเพื่อน 50 ตัวครับ ถัดมาก็ใช้โล่ครับที่มีชื่อว่า Deflector Ballistic ครับโล่สะท้อนบิวผมมีให้ในลิงก์นะครับ สะท้อนยิงศัตรูตาย 20 ตัวครับ หรือว่าจะเข้าไปทุบก็ได้ สุดท้ายก็เข้าด่าน mission ครับ ระดับความยาก normal ขึ้นไป ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราไปเข้าด่าน DCD กันดีกว่าครับทำ speedrun Week League จะได้จบภารกิจแรก เดี๋ยวทำให้ดูกันครับ สำหรับใครที่จะเข้าด่านนะครับ และบังเอิญว่าเป็นด่านดาวแดงครับ ไม่จำเป็นต้องตีก่อนครับ ไปที่ Mission Option แล้วก็เลือก Toggle Mission Mode ครับ เขาก็จะปรับเปลี่ยนมาครับ ไม่จำเป็นต้องตีก่อนให้เสียเวลาครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ เสร็จแล้ว Speedrun ใครยังตกค้างอยู่เหมือนผมครับ ก็ปรับเลยให้เป็นระดับ Hard เสร็จแล้วเราก็วิ่งเข้าไป ทีนี้เดี๋ยวมาดู Guardian กันครับ หน้าตาเป็นยังไง แทบไม่จำเป็นต้องใช้ Pulse Scan เลยครับ เขาเสนอหน้า mark หัวให้เห็นเห็นเลยครับ นั่นไงครับ หัวเหลืองครับ เราต้องยิงเขาก่อนครับ ไม่งั้นเรายิงตัวอื่นไม่เข้าครับ เมื่อเรายิงเขาเสร็จเขาจะระเบิดครับปัง ถ้าเพื่อนอยู่ใกล้ๆกระโดดครับ เราก็จะได้1คะแนนทำอย่างนี้50 ครั้งครับ แต่บางครั้งครับ จังหวะที่ระเบิดเอฟเฟกต์ก็ไม่ขึ้นครับ อยู่ๆก็ได้มาอันนี้ก็แปลกดี ต่อเลยครับ Guardian ระเบิดตอนนี้ผมได้ 11/50 นะครับ อยู่ด้านขวามือ รองสุดท้ายครับ จังหวะนี้ยิงเร็วไปหน่อย ลืมรอระเบิดครับ เดี๋ยวศัตรูมาครับ แทบไม่ต้องใช้ pulse scan เลย ผมจะยิงแล้วก็รอให้เขาระเบิดนะครับ ระเบิด ปังอ้าวได้เฉยครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ระเบิดให้ดู สำหรับการเก็บภารกิจที่ให้ตัว Guardian ระเบิดนั้นเราก็ต้องค่อยๆยิงครับ รอให้เขาระเบิด บางครั้งไม่ระเบิดหรือว่าเราเห็นอยู่ใกล้ๆก็รอครับ แล้วดู tracking ของเราครับ ถ้าขึ้นก็ถือว่าใช้ได้ครับ เรียบร้อยไป1ภารกิจครับ ทีนี้มาดูอีกสักตัวครับ มองหาหัวเหลืองครับ Guardian ถ้าหากสังเกตตัวเลขด้านขวาบนนะครับ การทำให้ Guardian ระเบิดโดนเพื่อนของผม 15/50 ครับ เขามาเป็นกลุ่มครับ เดี๋ยวผมยิง Guardian ครับ รอจังหวะ บ้าง อ้าว ได้มา 4 ครับ เป็น 19/50 เอฟเฟกต์ระเบิดไม่เห็น น่าเสียดาย ไม่เป็นไรครับ อันนี้เราต้องใจเย็นครับ เห็นกลุ่มใกล้ๆตรงนั้นจะลองดูครับปาระเบิดไปก่อน ยิง Guardian ให้ระเบิด ปัง รอ ไม่ระเบิดครับ หรือว่าระเบิดก็ไม่เห็นก็ไม่รู้ ผมใช้สาย sniper ครับ เหมือนไม่ค่อยเห็นระเบิดครับ แต่ถ้าเป็น build อื่นที่ไม่ใช่ sniper เห็นระเบิดอยู่เรื่อยๆนะ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตเนาะสำหรับภารกิจนี้ไม่จำเป็นต้องทำวันต่อวันนะครับ มาทำวันท้ายๆก็ได้ครับ ทุกอย่างก็จะเก็บเร็วขึ้นครับ ช่วงเวลา 2 อาทิตย์นะครับ ช่วงเวลาการทำ challenge ก็จะมีอยู่ 4 วันครับทีนี้เดี๋ยวมาทำโล่สะท้อนให้ดูกันครับให้โล่สะท้อน แล้วไปโดน Guardian ครับ 20 ตัว เอาพร้อม กลางใหม่ครับ สำหรับภารกิจการใช้โล่สะท้อนไม่จำเป็นต้องเป็น Guardian มายิงโล่สะท้อนแล้วไปโดนตัวเองตายนะ เพื่อนๆเขายิงแล้วตายก็นับเหมือนกัน Guardian ตัวนี้มีถังครับ ยิงถัง ได้จุดอ่อนมา1จุดครับ Guardian ที่ถือถังนี้ก็ลำบากครับ ก็ต้องยิงถังทิ้งครับ พอเขาไม่มีถังครับ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นปืน แล้วเขาก็จะเริ่มยิง จังหวะนี้แหละเรารออยู่ พอเขาตายเราก็จะไปอยู่ใกล้วงนะครับ วงนั้นจะระเบิด เป็นอันเรียบร้อยนะ ไม่น่ายากนะครับ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดี